สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู VCROSS นะครับ ซึ่งเป็นรถแคปนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ สีนี้เป็นสีเงินโบฮีเมียนนะครับ ดูดูข้างหน้าเนี่ยคล้ายๆกับตัวยกสูงไฮแลนเดอร์นะครับ แต่ว่าถ้าไปดูตรงด้านข้างมันจะมีโลโก้ของคำว่า VCROSS นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ล้อจะมีเฉพาะเครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ VCROSS ครับผม แม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ สองหกห้า หกศูนย์ สิบแปด นะครับ เดี๋ยวจะพาชมที่ตัวรถนะครับ รอบๆคันเลยนะครับ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ Z นะครับ เป็นแคปนะครับผม ตัวนี้ว่างนะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวจะพาดูภายในนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้นะครับ ปุ่มด้านขวาเป็นปุ่ม Cruise Control ตรงพวงมาลัยนะครับ ปุ่มด้านซ้ายตรงจะเป็นปุ่มของควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีทั้งขับสองนะครับ ขับสี่ความเร็วนะครับ แล้วก็ขับสี่ความเร็วต่ำนะครับ ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นหกสปีดนะครับ เดินหน้านะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหลังนะครับ ข้างหลังนะครับ กว้างขวางครับผมสนใจ อีซูซุ รุ่นนี้นะครับ ทักสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 ห้า สาม นะครับ ตั้มครับผม ขอบคุณครับ